สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงมุสลาราศีจันมาชื่อเล่นชื่อน้องออกัส อยู่โรงเรียนมาลีอุปถัมภ์ชั้นป .2/2 ค่ะ ที่ข้างๆหนูนะคะ ก็คือน้องของหนูเองค่ะ เดี๋ยวหนูจะให้น้องแนะนำตัวนะคะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสราลัศรีจันมาชื่อน้องออร์แกนค่ะ มาจากโรงเรียนมาลีปฐม หนูอยู่ชั้น อนุบาล2/1ค่ะ
วันนี้นะคะเราจะมาทำอาหารโปรดของเรานะคะ ที่ชื่อว่า ปีกไก่ทอดน้ำปลา
ปีกไก่ทอด
เดี๋ยวไปดูวิธีทำกันเลยนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ กับส่วนผสมค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ แล้วก็มีแค่
มีแค่
ปีกไก่
ปีกไก่
3 ขีดนะคะ
ฉีก
แล้วก็ แป้งทอดกรอบ2 ช้อนโต๊ะนะคะ
แป้งทอด 2 ช้อนโต๊ะ
แล้วก็น้ำปลา1ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็มีนี่ค่ะหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะใช้หม้อทอดไร้น้ำมันเนาะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยนะคะ เรานะคะต้องเทส่วนผสมทั้งหมดรวมกันนะคะ ใส่ใน ไก่ทอดนะคะ ให้คลุกเคล้ากันนะคะ เดี๋ยวให้น้องใส่เลยนะคะ ใส่น้ำปลาหมดเลย แล้วก็ใส่แป้ง แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ เดี๋ยวหนูคนค่ะ คนให้เข้ากัน ที่ครบ15 นาทีแล้วนะคะ เราจะเอาไก่นะคะเข้า หม้อเลยนะคะจะใช้ ที่คีบนะคะใส่ นี่คือการทำอาหารครั้งแรกของเราเลยนะคะ ไม่เคยทำอะไรมาก่อน ใช่
นี่นะคะ เราก็ใส่ลงไปเลย
ค่ะแล้วก็เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ใส่เตาอบเลยนะคะ จะต้องเป็น15 นาทีนะคะ แต่ นี่นะคะแล้วก็ เขาก็ทำงานเครื่องไปเลยค่ะ แล้วก็รอ15 นาทีนะคะ ไก่ของเรานะคะก็ครบ15 นาทีแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูหน้าตากันนะคะ นะคะเราจะใส่ ก็คือสีหน้าดูน่ากินมากเลยนะคะ อยากกินแล้วอ่ะ น่ากินมากเลยค่ะน่ากินมากเลยค่ะ นี่นะคะ นี่นะคะก็คือเมนูปีกไก่ทอดน้ำปลานะคะ ของโปรดเรานะคะเห็นไหมน่ากินใช่ไหมล่ะคะตอนนี้นะคะก็ถึงเวลาที่เราต้องชิมกันแล้วนะคะสำหรับวันนี้เราก็ขอลาไปกันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ